วันนี้เด็กหญิงแนนและเด็กหญิงเฟิร์สจะพาทุกคนมาวัดความรู้ก่อนเข้าเรียนคณะแพทย์กันสักเล็กน้อย จะฮาและสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย
แพทย์เรียนกี่ปี
หกปีค่ะ
ว้าวพี่
ตอบก่อนค่ะ ตอบก่อนค่ะครูหกปีค่ะ
ครูหนูยกก่อน
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามา
จะมาทำ
อะไรอ่ะ
อะไร วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่แนน
ก็คือวันนี้เนี่ยเราเอ่อจะมาพูดเรื่องของแบบอาชีพในฝัน
อืม
เออว่าแบบคือทุกคนอ่ะก็ต้องแบบมีอาชีพในฝันว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อืม
เออพี่เฟิร์สอยากเป็นอะไรคะ
ตอนตอนเด็กๆอยากเป็นครู
ไม่น่าเชื่อนะคะ
เพราะว่ารักเด็ก
<laughs> ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วเอ่อจริงๆอะคือตอนเด็กๆอะทุกคนก็จะมีแบบว่าหลายอาชีพที่แบบว่าอยากเป็นมากเลยใช่ไหมคะ แล้วหนึ่งในนั้นก็คืออาชีพ
อาชีพ
หมออาชีพค่ะ ก็คือเป็นอาชีพคุณหมอนั่นเองซึ่งที่มอเวสเทิร์นเนี่ยเขาก็เปิดสอนเอ่อเป็นคณะแพทย์นะคะ
อืม อืม
ซึ่งเปิดสอนมาสามปีแล้ว
อ่า
เออแล้วคราวนี้เราก็อยากจะรู้ว่าเราเนี่ยจะเป็นหมอได้ไหม เราก็เลยแบบมีอะไรมาทดสอบกันสักนิดนึง
เออมาทดลองความรู้
ความรู้ว่าเราสองคนเนี่ย ควรจะเป็นคนไข้หรือจะเป็นหมอ
เป็นแพทย์สนาม
หรือจะเป็นโค้ช
เมื่อ
อ่ะ รอดูกันนะคะ
อ่ะไปค่ะ
หมู่เลือดของมนุษย์แบ่งออกเป็นกี่หมู่และมีอะไรบ้าง
ตอบเลยไหมตอบได้เลยไหม
อ่ะตอบได้เลยครับ
สี่หมู่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
O A B A B
ถูกต้องครับ ข้อสอง โรคซึมเศร้าภาษาการแพทย์ คือคำว่าอะไร
แพนิคค่ะ
เอ้ยตอบเหมือนกันค่ะ Panic Disorder นี่ใช่ปะ
ไม่ถูกนะฮะ
ข้อหนึ่งค่ะ
ถูกฮะ
เอ
จากภาพนางสาวเอมีอวัยวะทั้งหมดกี่ชิ้น
ตอบค่ะ เจ็ดสิบแปด ชิ้นค่ะ ก็เพราะว่า
เดา
เดา
มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปดชิ้นคร
เฮ้ยั
บ
มีเฉลยปะมีเฉลยก่อนเข้ารายการปะ
ไม่ไม่ค่ะ เป็นแบบความรู้
ข้อสี่กระดูกของมนุษย์ที่เล็กที่สุด อยู่ในอวัยวะส่วนใด ตอบครับ
หู
ถูกต้องครับ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ นางสาวแนน นามสมมตินะครับ คติประจำใจของนางสาวแนน แค่เรานั่งสมาธิหนึ่งครั้ง สามารถทำให้ผมสะอาดขึ้น ตอนนี้นางสาวแนนนั่งสมาธิครบเจ็ดวัน คำถาม
หัวเน่าค่ะ
การไม่สระผมเจ็ดวัน เกิดอาการอะไรบ้าง
ต่อไป สาวแนนจะหัวเหม็นก็
มีอะไรอีกไหมฮะ
ตอบค่ะ จะทำให้ผมเป็นเชื้อราค่ะ มีความมันออกมาแล้วก็คันด้วยค่ะ
รู้นี่ รู้นี่ แล้วสวดมนต์แล้วไปสระผมซะ
ถูกไหมคะ
ถูกครับ แพทย์เรียนกี่ปี
หกปีค่ะ
ว้า วพี่
ตอบก่อนค่ะ ตอบก่อนค่ะครูหกปีค่ะ
ครูหนูยกของ
ต่อไปข้อที่สองฮะ ปีไหนเรียนชั้นคลินิก
ปี
ปีห้าค่ะ
ห้าหก
จงบอกชื่อคณบดีคณะแพทย์แบบถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
สอ วุฒิคุณ ด็อกเตอร์นายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์
ถูกต้องครับ คณะแพทย์เรียนวิทยาเขตไหนบ้าง
วัชรพล
ฝั่งนี้ถูกนะฮะ
เราก็พูด
ไวกว่า
พูดเสียงดังกว่า และนี่นะคะก็เป็นเอ่อเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เอ่อสำหรับน้องที่อยากเรียนคณะแพทย์ที่มอเวสเทิร์นนะคะก็อาจจะเอาอันนี้ไปแบบเตรียมตัวเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะเข้าเรียนคณะแพทย์นะคะซึ่ง
ตอนนี้คณะแพทย์ของเราเนี่ยก็คือเปิดรับสมัครแล้วนะคะ ก็คือถ้าน้องๆสนใจเนี่ยดูข้อมูลก่อนได้ค่ะ หรือว่ากรอกใบสมัครเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะมีเอ่อเจ้าหน้าที่เนี่ยโทรให้ข้อมูลอย่างละเอียดเลยค่ะ
ใช่หรือว่าใครนะคะที่อยากเข้ามาดูมหาลัยหรือว่าอยากมาเอ่อสอบถามอาจารย์รับสมัครเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นวิทยาเขตวัชรพลทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเอ่อคลิปในคลิปหน้าเราจะมาแบบว่าติวของคณะอะไรอีกเดี๋ยวก็ติดตามชมกันด้วยนะคะไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย